แม่มึงอะตายเด็กเวร เหี้ยต่อยอย่างกระจอกไอ้คุย ฮาวินเหี้ยอะไรมึงเหี้ยวินเดียวรู้มือไอ้ขยะเหี้ยก่อแตกไม่เป็นเลยไอ้คุย เหี้ยอะไรมึงไอ้โล้นเดี๋ยวกูตบเม่งแตก น้องเหี้ยต่อยโคตรกระจอก มาดีสัตว์มา
เติร์กไลท์มา 2020 เริ่มจากในซอยมาน่าตลกนี่ดิ ถึงวันนี้มึงก็ดูนี่สิ กูอายุ 20 แต่แล้วไม่มีที่ติคำว่าแพ้กูไม่อยากได้ยิน อย่ามาดูถูกกูถ้ามึงยังอยู่ใต้ตีน พี่ DJB เอาโอกาสให้กินกูเลยนำเพื่อนพ้องพี่น้องจากใต้ดินที่จากในซอยไม่ได้เป็นไฮโซ จากเด็กวัดไม่ได้เป็นไฮโซ พ่อแม่ยากจนไม่ได้เป็นไฮโซ ไม่ได้เป็นไฮโซ แต่กูเย็ดไฮโซ ไม่รู้กูมึงหรือว่ามันที่หยุด กูจะเอาเติร์กไลท์เข้าไปปักที่หมุด เย็ดแม่เครื่องติดเพราะมีคนจี้จุดแผ่นดินประเทศไทยกูต้องเก่งที่สุด คนจนนั่งอวยคนรวยทำเพลงใช้เงินใช้ทองใช้คุยทำเพลงรีบรีบกอบก็ขโมยรวยกันเองวงการหัวคุยดีแต่อวยกันเองแรปกูของจริงตามวิถีศรัทธากูให้มึงเลือกระหว่างหนีกับลากูจะเปลี่ยนขาวดำให้มีสีกลับมาโคตรเบื่อเลยสัตว์มีแต่หีกับยากูแค่อยากฟังเพลงที่มันมีสาระไม่ใช่แรปขี้อวดที่มึงส่งคาถาพระดามงดราม่าคุยและนักหนาวะเพลงนี้ออกไปกูว่ามีปัญหาละพี่ๆครับผมล้อเล่นเพื่อนๆครับผมล้อเล่นน้องๆครับผมล้อเล่นทุกคนครับผมล้อเล่น
เช็คไม่วันทูอลามาเสิร์ฟแบบลวกล้อเดี๋ยวสลับมาทำเพลงกับพวกเพื่อนพวกพ้องไม่มีเวลามาจ้ำจี้กับพวกพี่พวกน้องทำไมต้องทำหน้าที่จะโดนมีดกระซวกท้องออกกันไกลมาสู้คอแล้วจะชนะฉันใด มันก็ไม่แปลกที่ใจคนจะผันไปออร่ากูไปสง่าตะบัดสะพัดตรงหลังไม่ถึงกูจะเยี่ยแค่ไหนก็ตามแต่ก็ไม่เคยหักหลังใครแล้วก็ PDR มึงเตรียมร้องกูยังไม่อยากของมึงทีมงานมึงไปเตรียมฟ้องจะมงจะมิจะเหล็กไอ้เย็ดไปกูเชียร์พร้อมเรื่องงานเรื่องงานไม่ค่อยจะเก็ตมึงเจ้าจะเย็ดแต่เมียน้อยมีไม่แต่เชือกดึงอีกเรื่องหนึ่งในวงการแล้วบอกเขาเป้าเฟมันเน่าเฟมันนมน้ำไปหมัดกว่าเขาเป้าเช็ดแต่เข้าเฮไปลงคานจะคอยดูวันที่เจ้าเล่นยิงเป้าเดฟแบบสมซานจะพูดเฮียอะไรพูดได้พูดไปพูดอังกฤษพูดเหนือพูดใต้พูดไทยภาษาไม่ค่อยจะดีไม่มีตีคู่ใจแล้วมันจะพูดอยู่ตรงกันหนดว่ากูไม่สนลูกใคร
Back back to the old school ตอนนี้กูแรปอยู่ใน home stu ให้มึงแพ็คมาทั้ง whole crew ใครตึงแนะมานั่ง home room กูไม่สนหมู่จ่าหรือแดงดำ Talk shit fake friend ได้ระแวงกัน มองเห็นหมดเปลือกเหมือนสแกนกำพอมึงเลี้ยงไม่เชื่องมันเลยแว้งกัด ถ้ามึงดีจริง ๆ เขาไม่แค้นหรอก ให้อภัยก็ได้แต่มีข้อแม้อ๋อให้คนรอบตัวมึงรู้แท้ๆก่อน กูลงหมดหน้าตักก็ไม่แพ้หรอก ก็มันเน่าไปถึงรากแค่กับสันดานประโยชน์แค่ไหนมากกว่ามึงก็ผันตาม รีบลุกขึ้นมาแถก่อนไม่ทันการ สุดท้ายก็จนตอกกลายเป็นหลังอาน ฝึก skill ไว้ปากก่อนจะโดนซ้ายหลับเดี๋ยวได้หยอดน้ำเกลือไปแดกแทนไซหลับฝากชีวิตไว้กับได้เส้นเดียวไม่หลักชวนกระเติกไล่ครูทำไม่มีให้กลับ ท้ายที่สุดใครแรง ที่เขาเรียกกันสไตล์แก๊งแม้กันไล่วีไล่แววสอดส่องตาดูก็ไม่มีใครแทน
แกงใครมีอาการเจ็บแม่เดี๋ยวกูซัดเองยมบาลไม่ต้องศพมึงเดี๋ยวกูนับเองชัดเจนโตในชุมชนแต่สันดานกูไม่นักเลงโทษทีอย่าเสลอวิ่งมาทับเลนถ้าอยากเจอตัวมันเป็นไอสัตว์เดี๋ยวกูนัดเองอ้อเบื่อพวกอวยฟักพวกคุยอยากให้ซัดหน้าไอ้หน้าหีคนรวยเอากูพูดตรงไอ้หน้าเฮียไม่ได้อวยแค่มึงหายใจแรงๆแค่นี้ก็ได้มวยพวกกูชูแสลงมาจากแดนสลัมพวกมึงไม่ทำมีในการแสดงพวกกูเติร์กไลท์มีแต่คนแรงๆเปิดหูฟังลามแล้วพวกมึงก็จำพูดไม่ได้ไงว่าพวกกูไม่ทำเมื่อคืนกูนอนอยู่ใจบอกอยากรันโถไอ้หน้าเฮียชีวิตกูเสือกจังมึงจะอวยก็อวยไปแต่เพลงมึงกูไม่ฟัง
กูมากับพี่แล้วมากับเพื่อนๆเราไปเด็พวกเกินเกินเหม็นกินเศษขยะว่ะทำวงการให้เปื้อนเปื้อน ให้มึงหลูกันจังอ่ะกูแค่อยู่สลัมอ่ะให้กูถามมึงคำอ่ะแม่มึงตายหรือยังอ่ะ เงียบปากไปเหอะไอสัตว์ถ้ามึงไม่รู้มึงไม่ต้องพูดกับหมากูไม่ต้องกัดและไม่จำเป็นที่กูต้องสู้โทษทีที่ปากกูจัดแม่งขัดลูกตากูว่ะกูว่าพวกมึงถนัดแต่จะพิมพ์ด่าพวกกูในลูกมึงคงจะฟังเป็นแต่เพลงหีเพลงควยรำคาญมึงเต็มทีนักเลงคีย์บอร์ดเฮงซวยมึงคงจะฟังเป็นแต่เพลงอวดเพลงรวยทิชชู่ไปเช็ดหัวก็พอน้ำลายมึงเต็ม ควย